Hello. Hi.
I like it cut, G.
ไปรอผมด้วยไปด้วยกัน
เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอในห้องตรงที่เจอพี่กระปุกอ่ะ
แสดงว่า
ห้องที่พี่ถามว่าจุดไม้ขีดอ่ะ
เออ พี่เห็นมีคนเดินผ่านไปคือมีอ้อนกับเจฟเอ้ยไอ้เจฟ
ไม่ผม
ใกล้มาก
หนูหนูปัดฝุ่นข้างบนอยู่ปัดฝุ่นกับต่อลูกอยู่
ผมไม่รู้ว่าไอผมไม่รู้ว่านกนกนกสีฟ้าชื่ออะไรอะผมเดินตามนกสีฟ้าอยู่
เดินตามน้องได้
แต่
เหมือนฆาตกรเลย
แต่หนูว่าไม่ใช่พี่กระปุกอ่ะไอเจฟเหรอ
ไม่ใช่
ไอ้เจฟ
ผมบอกว่าตามรอผมด้วยผมกลัว
พี่ว่าพี่เห็นเจฟนะพี่ว่าเจฟ
แล้วพี่ก็ลงมาตรงห้องที่พี่กระปุกจุดไม้ขีดเราก็เจอ
เพื่อนถ้ามึงบริสุทธิ์กูจะเก่งเลยเพื่อน
ยังทะเลาะกับไม้ขีดอยู่เลย
ฝากมึงเองนะกูด้วย
เฮ้ยเอ้ยมี quest เนี่ยใครไม่มีอ่ะใครไม่มี quest นี้
มัมมี่ถูก
มีถูกอัญเชิญ
มันมีถูกอัญเชิญแล้วเราทำยังไงอะ
เราพี่โตอยู่แล้ว
เปาเป็นใช่ปะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้าอ้าวแล้วบอบบี้ทำไงได้อะ
เอาเป็นไร
เอา
เอาเป็นไรตาย
เดี๋ยว
เอาเป็นไรตาย
อะไรจะโดนมัมมี่แทง
Oh no. Perfect.
ว่ะ
ศพตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้นี้ใครมาหาผมอ่ะผมมีมีใครไปตรงเรือไหมครับ
ผมผมผมไปตรงเรือผมไปเรือไปตกปลา
คือยิงกันเองหรืออะไรยังไง
โอเคครับ
เมื่อกี้ผมยังอยู่กับสีดำอยู่เลย แล้วผม tag คุณเฟิร์สไว้ผม tag คุณเฟิร์ส
ผมจะไปตกปลา
สีดำลงไปข้างล่าง
เล็บตายอ่ะ
ผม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 อยู่ผมอยู่ตรงเรือครับ
แต่ว่าพี่รู้ว่าใครเป็นเซเลบแล้วพี่ก็รู้ว่าใครเป็นคน report แล้วก็ขออนุญาตนะ นาเดียได้สั่งฉันไว้ก่อนตาย หากว่าใคร report นาเดีย คนนั้น
น้องซะหน่อย น้องเดินมาเจอศพ
เป็นฆาตกรค่ะ
ใช่ค่ะเขาตายสองศพตรงนั้นไม่
ที่เหลือ ที่เหลือให้คิดเองค่ะ ที่เหลือคิดเองค่ะ
พี่เดียเป็นเซเลบหรือเปล่าว่าเซเลบมันไม่ใช่ Canadian นะ มันแค่กรีดอย่างเดียวน้อง
ใช่ใช่ฉันเดี๋ยวใครจะหมด
น้องไงประเด็นก็ดูเลยละกันไม่ใช่
มันนะ
Okay.
เอ้ย
แน่เลยได้ยิงคนดีนี่ก็ผมยิงคนดี ต้องบอกแล้วไม่ใช่พี่เดียเป็นเซเลบเฉย
พี่ฝากฝังพี่ปลุกไว้จริงว่า
พี่อะไรผม
พี่ทำไมพี่ตายได้
พี่ปลุกบอกไว้เดียว
ระแวงสั้น
อีกคนไม่รู้ใคร
ไปห้องข้างบนกันดีกว่า
พี่แน่นอน
เขาเบิร์กันดีกว่า
เรา
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่า
เอ๊ะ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 
เพิ่งเราด้วยเราด้วย
เฮ้ย
何お前はもう死んでいる。
ต่อหน้าต่อตาเลย
แบบนี้ได้ผล
บอกคนอยู่ใน
ได้ผล
ไม่พี่เป็นนักล่องหนแบบเป็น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 ห่านล่องหนนะ
ล่องล่องหนมันล่องหน
ล่องหนได้ไง
ใช่พี่เป็นพี่เป็นนางฟ้า
ล่องล่องหนมันเป็นเป็ดนะพี่
เหลือตัว
เป็นนางฟ้า
คือพี่สวยเกินมันก็เลยทะลุได้อะดิ
พี่เป็นนางฟ้า
คนหา
จริงไม่ได้เป็นเอ้าเปล่า
ไม่เสื้อไม่เสื้อ ไปข้างบนกันดีกว่า
เดียพี่โคตรเสีย
ไปข้างบนกันดีกว่า
ใครเป็นไร
ไม่ทำ
ว่าใครเป็นไรอ่ะ
ผมแค่กดมาเฉยๆครับไม่มีอะไร
โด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 ชัวโดโดทำตัว
ผมกด
ไอเปาไอเปา
ก็เป็นไม่ก็เป็นไม่ก็เป็นฆาตกรแล้วทำตัวแอปเป็นโดโด
ใจ
ไม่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 
ผมเล่นมุกนี่คงไม่น่าเล่นมุกโดโดซ้ำอีกรอบนึงหรอกน่าจะเป็นฆาตกรแล้วทำ
เปาหน้าโดนด่านะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะแล้วกดทำไม
ถ้าถ้าโหวตผมนี่เสียเสียหายนะบอกให้เสีย
เออโหวตเลยถ้าเป็นโดโดก็แพ้เลย
เออไหนก็
ไหนก็
ไม่ไม่ไม่อย่าโหวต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 
โอ้โห
เยี่ยม
ปวดหมดเลยปวดเลย
ไม่งั้นหายแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเริ่มตามใหม่นะเริ่มใหม่นะ
ผมเป็นคู่รักผมคู่รักกับคู่แล้วผมคู่รักกับมาหาเฉยใครเป็นคู่รักกับผม
โคตรเนียนเลย
เปลี่ยนสีอีกแล้วนะ แปลกๆนะ ขอทำ quest ตรงนี้ก่อนหลบ หลบหลบหลบอย่าใกล้ อย่ามาใกล้เฮ้ยคุณจีน
You are dead.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact.